ก็เราจะมาเปิดที่ช่องแรกก็จะเป็นช่องนี้นะคะ เป็นซิปด้านหน้านะคะนี่เลย นี่นะ ก็อยากจะเปิดให้ดูนะคะตึง ก็จะมีเป็นอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น สวัสดีค่ะพบกับช่อง Mew Channel กันอีกแล้วนะคะ เย้ คลิปนี้นะคะก็จะมาทำคลิปเปิดกระเป๋านะคะ ว่าหมิวเนี่ยเอาอะไรไปโรงเรียนบ้างนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมีเรียนแบบที่ว่าผลัดกันไปเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้หมิวก็จะมาเปิดดูกันนะคะ ว่าในกระเป๋านี้เนี่ยหมิวเอาอะไรไปเรียนบ้างนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นกระเป๋าของหมิวนะคะ ซึ่งหมิวก็ใช้ใบเดิมจากปีที่แล้วนะคะ จากม.1 ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย แล้วก็มีพังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างก็เราจะมาเปิดที่ช่องแรกก็จะเป็นช่องนี้นะคะ เป็นซิปด้านหน้านะคะ นี่เลย นี่นะ ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะตึง ก็จะมีเป็นอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระจกนะคะแล้วก็จะมีเป็นหนังยางนะนี่นะคะ ซึ่งหมิวก็จะอัดหนังยางไว้ในนี้แน่นมาก นี่นะคะ ก็ไว้มัดผมทำผมได้นะคะ แล้วก็ส่วนที่เหลือพวกกิ๊บหมิวก็จะใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์เนาะก็อันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะคะ แล้วก็จะมีเป็น วีนะคะ อันนี้ก็จะไว้วัดผมเหมือนกันนะนี่นะคะ ไว้อันเล็กๆพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นหูฟังนะคะ อันนี้ก็ช่วงนี้เนี่ยคุณครูเขาก็จะให้เรียนในคลาสรูมซะส่วนใหญ่บางวิชานะคะเขาก็จะส่งพวกสื่อการสอนไปก็จะให้ดูวิดีโอก็อันนี้ไว้เสียบกับโทรศัพท์ แล้วก็ไว้ดูวิดีโอนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวกรีนแมน อันนี้คือไว้ใส่ตรงนี้มันจะเหมือนแบบการให้สายแบบไม่ขาดง่ายนะคะ ก็จะเป็นหัวกรีนแมนแบบนี้น่ารักมาก แล้วก็อันนี้ก็จะหมดไปแล้วกับช่องแรกนะคะ แล้วก็เรามาดูช่องที่2กัน ซึ่งจริงๆอะเทอมนี้หมิวมีของน้อยมากนะคะ เพราะว่าแทบจะแบบ คือเราก็ไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยไม่ได้พกอะไรไปเยอะมากมาย แล้วก็จะมีเป็นช่องที่2นี่ก็จะเป็นช่องที่2นะคะ ก็จะมีเป็นสีซึ่งอันนี้เป็นสีใหม่นะคะ เป็นคอลีน48นะคะ อันนี้คือเพิ่งไปซื้อมาเพราะว่าเพิ่งได้เรียนศิลปะนะ จากม.1 ไม่ได้เรียนก็เลยไม่มีสีนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะสำหรับสีอันนี้เพิ่งซื้อใหม่จริงๆเลยแบบเพิ่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแมสนะคะ อันนี้คือติดตั้งแต่ตอนวันแรกแล้ว อันนี้ที่โรงเรียนแจกให้นะคะ เป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นอันนี้คือติดกระเป๋าไว้นะคะ เพราะว่าเผื่อแมสสำรองนะ เผื่อตอนที่ใส่ไปตอนเช้าเนี่ยมันหายเลยเราก็จะมีสำรองไว้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพัดนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนอยู่ร้อนมากๆหนูก็เลย พกพัดไปนะคะ เป็นรูปเสือ แล้วก็มีเป็นบทสวดมนต์ อันนี้หมิวพกไว้เฉยๆนะ เพราะว่ามันติดจาก ปีที่แล้วนะคะม.1 นะ ก็จะเป็นบท คาถาชินะปัญชรนะคะ เราก็จะมีเป็นสติกเกอร์อันนี้ว่าวาเลนไทน์นะคะจากม.1 กันแล้วก็มีเป็นช้อนส้อมอันนี้ไว้สำหรับกินข้าวนะคะเพราะว่าช่วงนี้เขาก็จะมีแบบว่าการเขาเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นเหมือนแบบว่า ถ้าคุณครูเขาจะให้เตรียมไปเองเพื่อแบบลดการติดเชื้อได้ง่ายนะคะจากน้ำลายอะไรแบบนี้นะก็จะเตรียมไปเองนะคะสำหรับของพวกนี้โอเคก็จะหมดไปแล้วสำหรับช่องนี้เดี๋ยวขอเก็บไปก่อนนะโอเคช่องต่อไปนะคะก็จะเป็นช่องใหญ่ที่สุดแล้วซึ่งช่องใหญ่เนี่ยหมิวก็เคยรีวิวไปแล้วนะกระเป๋าตัวนี้มันจะมีล็อกแต่หมิวไม่ได้ล็อกนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูช่องใหญ่กันช่องใหญ่ก็จะเป็นเทรน ซึ่ง ช่องใหญ่ก็จะมีของประมาณนี้แหละค่ะนี่เลยซึ่งเยอะมากๆนะคะแต่มันแล้วแต่บางวันบางวันแทบจะไม่มีหนังสือนะคะเพราะว่าวิชาส่วนใหญ่ที่หมิวเรียนเนี่ยจะเรียนแบบ teacher นะคะต่อชาต่อชาติที่แบบวันนึงอาจจะเรียนอังกฤษ2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะเตรียมไปน้อยมากสำหรับหนังสือเพราะว่าวิชาส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบวิชาที่ไม่ค่อยมีหนังสือซะส่วนใหญ่นะคะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในตอนนี้หมิวมีหนังสืออะไรบ้างอยู่ในกระเป๋านะคะก็อันนี้จะเป็นตารางสอนของวันศุกร์นะคะก็จะมีเป็นประวัติศาสตร์ แล้วก็มีเป็นอันนี้การงานนะคะการงานอาชีพแล้วก็มีเป็น วิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็ เป็นคณิตศาสตร์นะคะสำหรับวิชาวันศุกร์นะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีแฟ้มอีกแล้วก็ส่วนสมุดก็มีตามวิชาที่เราเรียนเลยนะ นี่นะคะ ซึ่งถามว่าเรียนม.2 เรียนง่ายไหมเรียนง่ายกว่าม.1 นะคะเพราะเราเริ่มปรับตัวกับเข้าเนื้อหาที่เราเรียนได้แล้วเนาะก็จะเรียนง่ายมากๆเลยและนี่ก็คือ ใบงานทั้งหมด2 สัปดาห์ที่เพิ่งเปิดเรียนก็หนาเป็นปึกค่ะทุกคนดูแบบหนามากอันเนี้ย1 ปึกอันเนี้ยก็คือ1วิชาทั้งเทอมนะคะไม่ได้ทั้งเทอมประมาณเทอมหนึ่งนะคะที่เขาจะเก็บไว้ทั้งหมดซึ่งครูแต่ละวิชาเขาอาจจะทำเป็นแจกในระหว่างคาบหนึ่งหรือว่าจะให้แบบทีเดียวไปให้นักเรียนรับผิดชอบทำเองไปหมดเลยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ แฟ้มอยู่แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเป็นพวก ใบเสร็จอะไรต่างๆก็จะเก็บไว้นะคะเผื่อไปให้ครูอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จเกี่ยวกับค่าเครื่องแบบอะไรนี้ก็ต้องเอาไปให้ครูนะคะจะเก็บไว้ในนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราต้องเอาไปโรงเรียนแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักเรียนนะคะก็คือ กระเป๋าที่สองอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าดินสออันใหม่นะคะซึ่งเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวอันนี้คือซื้อใหม่แล้วนะคะเพราะว่าหมิวไม่ได้ถ่ายคลิปตอนจัดกระเป๋าเปิดเทอมนะก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่ามาถ่ายให้ดูแล้วนะสำหรับกระเป๋านักเรียนนะคะนี่ก็จะเป็นกระเป๋าดินสอใส่เป็นกระเป๋าที่ใส่ดินสอของหมิวนะคะก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้แล้วก็คือแบบใช้แค่2 อาทิตย์คือเน่ามากๆนะก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่อยู่ด้านในนะคะ ก็จะมีเป็นพวกปากกาเมจิกปากกาดำกาว แล้วก็พวกแม็กนะคะ แล้วก็ดินสอกรรไกรอะไรแบบนี้ปกติเลยนะ ก็แต่มันก็เยอะนะทุกคนเพราะว่าคือมันจะมีคาบหนึ่งก็คือคาบภาษาไทยเนี่ยครูเขาจะเช็คอุปกรณ์การเรียนนะคะ ซึ่งเราก็ต้องเตรียมไปให้พร้อมนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่ากระเป๋าดินสอหมิวก็จะเป็นเหมือนแบบหมูยอคืออัดแน่นมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับของทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าของหมิวนะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะปิดแล้วก็จะให้ดูภาพรวมคือแบบ วันหนึ่งอ่ะหมิวพกไปตอนแรกที่หมิวเปิดเทอมนะคะ ทุกคนหมิวพกชีตไปส่งชีตที่เรียนออนไลน์คือแบบกระเป๋าหนักเป็นแบบโหหลายโลมาก ตอนนี้ก็คือเริ่มเบาเลยนะคะเพราะไม่มีชีตไอ้นี่แล้ว ก็นี่ก็จะเป็นกระเป๋าหมิวทั้งหมดคือแบบค่อนข้างที่จะหนามากๆนะคะ แล้วก็หนักด้วยนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าหมิวนะคะค่ะและสำหรับคลิปนี้นะคะหมิวก็มารีวิวกระเป๋าแล้วก็ของที่หมิวเอาไปเรียนทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปแบบนี้หรือว่าอยากให้หมิวทำคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วนะคะบ๊ายบายพิว